นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วินัยสร้างชนเพื่อให้คนได้สร้างชาติ วินัยคือกาดกำแพงกันไม่สั่นไหว วินัยเสริมส่งสร้างสรรค์สังคมไทย ให้ก้าวไกลสุขร่มเย็นเป็นนิรันดร์จากบทประพันธ์บทนี้ชี้ให้เห็นว่า กระแพงที่ตั้งตระหง่านสร้างความปลอดภัยและสงบสุขร่มเย็นให้พ้นจากศัตรูได้ฉันใด กระแพงแห่งวินัยย่อมสร้างความปลอดภัยและสงบสุขร่มเย็นแก่คนในชาติไทยได้ฉันนั้น วินัยคืออัญมณีที่จะตกแต่งจิตใจให้งดงาม ประดับสังคมและประเทศชาติให้ร่มเย็น เสมือนหยาดฝนที่โปรยประดับร้อนให้คนทั้งชาติ วินัยคือวัคซีนป้องกันความบกพร่องทางร่างกายสังคม คือยาวิเศษที่จะสร้างไทยให้สงบร่มเย็น วินัยเป็นเกราะป้องกันความโหดร้าย เป็นวัคซีนคุ้มภัยแห่งความมือไว มีภูมิคุ้มกันไม่ให้ใจเร็ว ไม่ให้ผิดสัจจะ เลิกละสิ่งเสพติด วินัยจึงเป็นทุกสิ่งที่จะสร้างไทยให้สงบร่มเย็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนพุทธศาสนิกชน ให้เป็นคนฉลาดรู้ ฉลาดทำแล้ว ยังต้องมีวินัยคือศีลสำทับด้วย มีห้าประการอันได้แก่ วินัยสร้างไทยประการที่หนึ่ง ต้องงดเว้นจากการทำลายชีวิต การทำลายชีวิตนำมาซึ่งอายุสั้น คนเรานั้นไม่มีชีวิตสำรอง ไม่มีอะไรชีวิต มีเพียงหนึ่งชีวิต ทุกคนจึงทนุถนอมและห่วงแหนชีวิตของตน พึงมีเมตตาจิตต่อกัน ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกใดๆ จะดลบันดาลสังคมไทย ให้ปลอดภัยในชีวิต ได้เท่ากับการมีเมตตา วินัยสร้างไทยประการที่สอง ต้องงดเว้นจากการลักขโมย นำมาซึ่งความหวาดระแวงในทรัพย์สิน พึงยึดมั่นประกอบอาชีพสุจริต ด้วยการขยันหมั่นเพียร ภูเขาสูง แต่ก็ไม่สูงเกินกว่าปีกนกจะบินถึง ต้นน้ำอยู่ไกล แต่ก็ไม่ไกลเกินกว่าที่ฝูงปลาจะแหวกว่ายถึงความสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องยาก แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับผู้ไม่ย่อท้อ ความขยันซื่อสัตย์จึงเป็นวินัยที่จะสร้างไทยไม่ให้คอร์รัปชัน วินัยสร้างไทยประการที่สาม ต้องมีวินัย ใส่ใจสันโดษในคู่ครองของตนเอง รักษาด้วยการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มัจจุราชได้แปลงกายมาเป็นเอดส์เพื่อจัดการกับมนุษย์ผู้มักมากในกามารมณ์ ความสุขจะติดปีกบินออกไปจากบ้าน เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไปวูบวาบในอารมณ์ตื่นเต้นในหัวใจ กับชายอื่น หญิงอื่น ความสันโดษในครอบครัว จึงเป็นวินัยพื้นฐานที่จะสร้างไทยให้มั่นคง วินัยสร้างไทยประการที่สี่ ต้องงดเว้นจากการพูดโกหก คำพูดเท็จไม่คงทนถาวรต่อการพิสูจน์ ง่ายต่อการลบเลือน แต่กลับโรยฝุ่นชอล์กให้ระคายเคืองต่อผู้อื่น คำพูดจริง ดุจภูเขาหิมาลัย ที่ตั้งเด่นตระหง่านท้าทายแต่ฤดูกาลแห่งวัน เดือน ปี คำพูดคือปรอทและอุณหภูมิ คือคุณธรรมในจิตใจของผู้พูด การโกหกพกลม จึงเป็นไวรัสร้าย ที่บอกให้รู้ซึ้งถึงความเป็นคนเหลวไหลได้ชัดเจนที่สุด วินัยสร้างไทยประการที่ห้า ต้องงดเว้นละสิ่งเสพติด สุราและยาเสพติด คือโจรปล้นความแข็งแรงของร่างกาย คือเจ้านายที่โหดร้าย ที่มาบงการจิตใจ คือศัตรูหมายเลขหนึ่ง ที่เข็นฆ่าความรอบรู้ออกจากมันสมอง พึงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ บ้านที่ขาดหลังคา คนในบ้านย่อมตากแดดตากฝน บ้านย่อมผุพังทลาย วินัยแห่งศีลคือกฎหมายสังคม ที่เป็นหลังคาหัวใจ จะปกป้องผู้รักษา ไม่ให้ตากแดดตากฝนแห่งความชั่วร้าย พัฒนาร่างกายต้องออกกำลัง พัฒนาภูมิปัญญาต้องรู้จักจินตนาการ ถ้าจะพัฒนาไทยให้มั่นคง จะต้องมีวินัยกฎหมายคือศีลนำใจ ไม่มีกฎหมายใด วินัยใดในโลก จะควบคุมมนุษย์ได้ดีตลอดไป ได้เท่ากับวินัยแห่งศีลอีกแล้ว ได้อย่างแน่นอนค่ะ คือแสงไฟส่องสว่างสร้างชีวิต คือเข็มทิศนำทางสร้างคุณค่า คือเสาหลักถ่อค้ำนำประชา ถือศีลห้าเป็นวินัยใจร่มเย็น